โรงเรียนราษฎร์พัฒนาตั้งอยู่หมู่ที่ 3 บ้านแสนสนุก ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2511 มีนายสมโภช ปรุงเกียรติ เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันมีนายอาคมเขียวสะคู ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวนวลละออง ศรีดา เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนราษฎร์พัฒนา โรงเรียนราษฎร์พัฒนาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีเนื้อที่ทั้งหมด 26 ไร่ 1 งาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 302 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 23 คน วิสัยทัศน์ ภายในปีพุทธศักราช 2570 โรงเรียนราษฎร์พัฒนาจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่วิถีพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานการศึกษา ปรัชญาโรงเรียน ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญ เรียนดี มีวินัย น้ำใจนักกีฬา พัฒนาสังคม สีประจำโรงเรียน แดงน้ำเงิน อัตลักษณ์ เก็บออม เอกลักษณ์ เศรษฐกิจพอเพียง
ผลงานที่ภาคภูมิใจ การทดสอบระดับชาติโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอยู่ลำดับที่ 2 ของเขตพื้นที่การศึกษา Best Practice ลำดับที่ 7 ของเขตพื้นที่การศึกษา ชื่อผลงาน การนิเทศภายในโดยใช้ CATS Model ขับเคลื่อนกระบวนการด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีพื้นบ้าน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ประเภทมัธยมศึกษาและประชาชน ปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 4 ห้องเรียน และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 4 ห้องเรียน